กรุ๊ปใหญ่เข้ากรุ๊ปใหญ่เข้าไปเข้าไปชนดีน้องรออะไร ชนมันเลย
คืนรถคืนรถคืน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 
โดนยิงโดนยิง
กูไม่ตายอยู่บนหลังคามาชนนี้หน้าโรงพยาบาลตรงมาทางหน้าโรงพยาบาลตรงเข้ามาชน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 เลยชนหน้าโรงพยาบาลดิ
ฟังพี่เข้าไปชนมันเข้าไปชนมันไปกลัวมันทำไม
เฮ้ยชน
ไม่ได้ลงรถนะให้ชนให้ชนให้ชน
ใครรถมาคันไหนรถแดงคันล้อแดง โอเคโอเคโอเค
ใครว่างรับเพื่อนหน่อยเพื่อนตกคนนึงอ่ะ
ล้อแดงคือใครล้อแดงคือใคร
อยู่ทะเลอยู่ทะเล
รถแม่งติดเข้ามาในโรงพยาบาลน่ะ
ได้ปะ
ล้อแดงล้อแดงล้อแดง คือยังไงมันหนีเราเหรอหรือยังไงตอนนี้
ไอ้เหี้ยเบลเคสแล้วตัวมันอยู่ในรถเนี่ย
ช่างมันช่างมันเดี๋ยวน้องมันก็เข้ามา
อัพขยับบอกไม่ได้
หนูลงให้เพื่อนรับได้ปะ
ข้างหลังเลยเนี่ย
ล้อแดงล้อแดง
อันนี้ลงไฟไหมนะพี่
เฮ้ยรถนะแป๊บนึง
ลงรถ บัมไปบัมไปบัมไปอย่าลงรถบัมไปน้องบัมไปบัมไป
คือตอนนี้ไม่เห็นรถมันอ่ะมันคันไหนไม่รู้เว้ย
เราหายไปไหนสามคนอ่ะ
อยู่ข้างทะเลเจ๊
แคทเบลแคท
โอ้โอ้โอ้
ประมาณตรงหินอะ
แม่งคือไม่รู้ว่ามันคันไหนแล้วตอนเนี้ย
เออใช่
คือสับสนสีชิบหายเลย
แดงพี่ล้อสีแดง
ไม่เข้าใจแล้วทำไมถึงมาอยู่กันตรงเนี้ยจะเล่นหน้าโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ
ไปหน้าโรงพยาบาลดันไปหน้าโรงพยาบาลดันไปหน้าโรงพยาบาล ดันไปหน้าโรงพยาบาลเอารถ
ตรงนี้เนี่ยโง่ปะ โรงพยาบาลดิ
แคสปืนเราแคสสองนะตอนเนี้ย
ดันรถไปหน้าโรงพยาบาลนี้ดันไปหน้าโรงพยาบาลนี้รถไปดันกันหน้าโรงพยาบาลนี้หน้าโรงพยาบาลเลยสามแยกอะสามแยกสามแยก
เฮ้ยมึงมาสามแยกให้หมดดีไปไหนกันน่ะ
ตรงปั๊มเนี่ยทำไมไม่ดันกันมาไปจอดทำเหี้ยอะไรกันอยู่ตรงนู้นวะ
เอาแล้วพี่แพนด้า
มีสติหน่อย
รถจะพังแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
ตรงปั๊ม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 
คือไม่เห็นเพื่อนเลยตอนนี้
โอ้ยเหี้ยทำไมมันหน่วงจังวะกูหน่วงมากเลยตอนเนี้ย
คือไม่เห็นเพื่อนเลยตอนนี้เพื่อนไปไหนหมดวะ
ตรงทะเล
อ้าว
ทำไมเหลือยี่สิบสองอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ทำไมเหลือยี่สิบเจ็ดอะแคสหมดเลยเหรอ
อะไรทำไมทำไมไม่พูดไม่อะไรเลยวะหนูงงอ่ะหายไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแคสคือมันบอกไม่ได้หรือเปล่าถ้าแคส
บับรถพังฮัลโหลรถพังช่วยหน่อย
นี่ไงบับรถพังแล้วไปลงกับบับเลยถ้างั้นน่ะ
เฮ้ยกำลังลากไปหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลนะบับรถพังเว้ยซ่อมไม่ได้
ขึ้นมาพี่บับขึ้นมา
โดนยิงแล้ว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 
ตรงบับไปลงไปลงตรงบับเลย
ปืนปืนรอยิง
มีใครอยู่ใกล้ไหมมีใครอยู่ใกล้ไหมมีใครอยู่ใกล้ไหม
สีอะไรรถคันสีอะไรขึ้นมาพี่ขึ้นมาเห็นไหม
พี่บับขึ้มา
ตรงตรงเนินขึ้นมาดิหน้าโรงพยาบาลน่ะ
เฮ้ยน้องโดนยิงว่ะ
ล้มปะ
รถกูบางมาก
ส้มนะ ขึ้นได้ละขึ้นได้ละ
สติสติสติทุกคนสติ
เดี๋ยวไปซ่อมก่อน
กูจะบ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เบลแคสเดี๋ยวกูโอ้ชีวิตกู
ฟังนะตอนเนี้ยไปแล้วไม่ต้องมาบัมมึงมารวมกันตรงเนี้ยตรงปั๊มเนี่ยขอร้องเถอะตรงปั๊มเลยไม่ต้องขับไปไหนแล้วมารวมตรงปั๊มแล้วก็รอไฟ
อันนี้ใครอ่ะ
รถลบรอหลัง
ฟังกูนะฟังกูนะหลังมึงดูเวลาหลังรถลบมึงเตรียมตัวมึงเตรียมตัวแต่ไม่ต้องลงเยอะนะมันลงเยอะ
หายไปไหนหมดวะที่เหลือคือแคสเหรอ
น่าจะแคสแคส
ไอ้หมดเลยคนนั่งกับหนูก็แคส
โอ้ยเสียงอย่าหายนะเพื่อนถามอะไรตอบบ้างดู
เพื่อนแคสเนี่ยรถรถนิ่งเลย
รออย่างเงี้ยเพื่อนจะไม่แคสกันหมดเหรอเรา
ทำไมไม่ลงอ่ะเขาไม่ลงเหรอ
พี่ตาพูดดิพูดดิ
มันต้องหลังรถลบ
ฮัลโหลไม่ลงไฟกันเหรอรออะไรกันเนี่ย
นะรอหลังรถลบ
ต้องรอหลังรถลบน้องฟังหน่อย
หลังรถลบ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 
กูถามกูโดนดุเฉยเลยเหี้ย
เราเอาเลยนะหลังรถลบอ่ะ
กำลังทยอยเข้าอยู่
เห็นไหมเนี่ยยิงดิยิงดิ
รับกลับมารับหน่อย
รถรถรถพังเพื่อนกูอยู่กับไอยูต้องให้คนอื่นกลับไปรับเราไอยูรถนั่งสี่ปะ
ไม่ใช่นั่งสี่นั่งสองนั่งสอง
โอเค
ตอนนี้รวมตอนนี้รวมตรงไหนกันฮัลโหลเพื่อน
ปั๊มเลยเราเอาหน้าปั๊มเราหน้าปั๊มหน้าปั๊ม
เดินมาหน้าปั๊มอย่างเดียวเลยมาหน้าปั๊มเลย
ฟังพี่ซีริน
ฟังนะรถเราเล่นหน้าปั๊มแล้วเพื่อนเรากำลังเข้ารอก่อน
ตามมาช่วยนะ
เอารถพังนะ
กากกันขนาดดีวะไอ้เหี้ย
เวลาไฟจริงแม่งกระสุนไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
ขึ้นรถได้ไหม
สังเกตหนูอะ
ลงนะมันลงคนนึงยิงมันหน่อยดิ
เพื่อนโดนแล้วไม่ลงจริงเหรอ
อย่าจอดรถนิ่งให้มันยิงอย่าจอดรถนิ่งให้มันยิง
พี่แพนแพนเราอย่ารีบลงคือตามเกมมันใครมีปืนอ่ะเล่นปืนบนรถก่อนแพนอย่ารีบลงเราต้อง
ปืนยิงให้เพื่อนได้ไหมปืนยิงให้เพื่อนได้ไหมเนี่ยเพื่อนโดนซ้ำ
ตาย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 
เออพี่ไม่ต้องรีบลง
ฉันหารถขึ้นหารถขึ้นหารถขึ้น
ไม่รีบลงไม่รีบลงฟังดิไม่รีบลง
รถพังนะรถพังนะรถพังนะ
เพื่อนขึ้นรถรับเพื่อนขึ้นรถไม่รีบลงนะมันยังไม่ลงเลย
หนึ่งรับชานมหน่อยเหลืองเหลือง
เฮ้ยเฮ้ยตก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 น้องน้องพี่ตกพี่ตก
มันวางยิมพี่ถอยถอยถอย
ถอยพี่หน้าปั๊มนะ
เฮ้ยโดนซ้
อย่าลง
มีมีนัดตกมีนัดตก
ขึ้นรถได้ไหมพี่วินัทขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถได้ไหมเฮ้ยเพื่อนโดน
ขายให้ได้ป่ะโดนซ้ำมีปืนขายให้ได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขันให้ขันให้
ซ่อมรถคนนึงข้างหลังปั๊ม
ระวังหลังพี่พลอย
เราลงมาเล่นกันหน้าปั๊มดิลงมาเล่นบนเนินก็ได้ลงมาเล่นบนเนินมาเล่นบนเนินมาเล่น
เฮ้ยช่วยพี่ปั๊มหน่อยช่วยพี่ปั๊มหน่อยช่วยพี่ปั๊มหน่อย
มาลงในปั๊มมาลงในปั๊มเพื่อนลงในปั๊มลงในปั๊ม เพื่อนลงในปั๊ม พี่พอ ขอชุบเพื่อนคนนึงได้ปะไอ้นาลงไปดึงเพื่อนหน่อย นาลงไปดึงเพื่อนหน่อยลงไปดึงพี่พลอยหน่อยในปั๊มมึงฟังดิมึงมาลงในปั๊มน้องมาลงในปั๊ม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 ปืนไม่ลงนะมาลงในปั๊มมาลงในปั๊ม มาลงในปั๊มปืนไม่ลงนะน้องปัก อี เอ็ม พี หน่อยขอหลังบ้านหน่อยขอหลัง อี พี หลังบ้านหน่อย
มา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 
นี่ทำหลังบ้านทางออกเมืองหน่อยทำหลังบ้านเราตรงทางออกเมืองเพื่อน ลงในปั๊มลงในปั๊ม
มึงลงสักทีสิ
โอ้ขอบคุณนะที่ชนะ
เอาก็ลงลงลง
อ้าวนาโนซัน จ้า
มาแก้ปืนเขาหน่อยได้ไหม
เอามึงไปไหนละ
ลงในปั๊มฟังกูดิ
เฮ้ยในปั๊มคือในปั๊มไปไหนกันน่ะ
เฮ้ยฟังก่อนทำหลังบ้านทางออกเมืองหน่อย ทำหลังบ้านทางออกเมือง
ให้หมดเลย
พี่มาหน้าปั๊มมาเล่นหน้าปั๊มมาเล่นหน้าปั๊มหน่อยมาหน้าโรงพยาบาลหน่อย พี่หน้าโรงพยาบาลไม่ได้โดนยิงนาโนฟรีเลยเนี่ย
ศพมันไปทางออกเมืองเอาศพมันไปทางออกเมืองเอาศพมันไปทางออกเมือง
ผมมันดึงเพื่อนไปมันดึงเพื่อนไปเนี่ยมึงเห็นกันบ้าง
เอาไปทางออกเมืองอาชีทำหลังบ้านทางออกเมืองหน่อยอาชี
โดนยิงนาโนฟรีอยู่พี่แป๊บนึง
รถไม่ได้พี่คนขับรถเขาแคสอ่ะ เขาล็อกรถ
บัมมันบัมมัน
หน้าโรงพยาบาลหน่อยเนี่ย
พี่พี่ชี้ไปเลยไปเลยชี้ไปเลย
พี่เอาจากตรงนี้เดี๋ยววางยิงพี่เอาจากตรงนี้เอาจากตรงนี้
เพื่อนตายเยอะมาเอาศพ
ชี้วาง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 เลยชี้วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไปเดี๋ยวมีคนไป
สวยพี่สวยสวย
อยู่ในหลังบ้าน
ตามมันเข้าไปมันเข้าไป
หลังบ้านเราอยู่ทางออกเมืองหลังบ้านเราอยู่ทางออกเมือง
ฮัลโหลมาเล่นที่ปั๊มก่อนได้ไหม
มาศพมาศพมาพี่ทรีไปศพมาไปอย่าไปศพมา
ในปั๊ม
เล่นที่ปั๊มก่อน
โอ้มีคนยืนมันมีคนตัวบักโง่อยู่ตรงนี้ คนนึง
มานะทางออกเมืองอะทางออกเมืองอะ
เอาแล้วหนูจะลงทำไมเนี่ย โลกเร็วโลกเร็ว
ศพเองไปไปไปพี่เอาศพเอง
เอาศพ
โลกเร็วมีโลกเร็ว
ไอ้ตอนนี้โฟกัสชุบเพื่อนก่อนเพื่อนเหลือน้อยชุบเพื่อนหน่อย
ข้างหลังคนนึง
เร็ว
ปั๊มด้วยนะเอาศพไปไหนอาชี
หน้าโรงพยาบาลพี่ทางออกเมืองทางออกเมืองหน้าโรงพยาบาลทางออกเมือง
เฮ้ยตอนนี้เอาศพมันมาทางออกเมืองหน้าโรงพยาบาลแล้วชุบเพื่อนหน่อยเอาศพมันมาทางออกเมืองหน้าโรงพยาบาลได้ยินไหมบ้านแล้วมันมีศพมันในปั๊มอะมึงไปเอาศพมาเอา
เราทำไมข้ามไม่ได้
มันเอาไปเอาในปั๊มออกไปทางออกเมืองหน้าโรงพยาบาลมาเต็มเลยเอามันออกไปทางออกเมืองหน้าโรงพยาบาลฟังพี่ดิเอามันออกไปทางออกเมืองหน้าโรงพยาบาลไม่เอาไว้ในปั๊ม
มันจะมาชุบนะหลังบ้านอ่ะ
อีพีอีกมาอีพี
แล้วบนเขาอ่ะ พี่เองสิพี่พี่
ข้างหลัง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 
ชี้เดี๋ยวพี่ไปเอาศพ
ถ้าปิดไม่ได้กลับไปเล่นกับเพื่อน
ตรงนี้ตายสองพี่ว่าพี่
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
สวยสวยระวังนะระวังนะ
เพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อย
ฆ่าแล้วมึงอุ้มด้วยดิมึงฆ่ามึงเอาศพไปด้วย
ฆ่าแล้วส่งมาฆ่าแล้ว
ชิวปาตีไว้ชิวปาตีไว้
มึงฆ่าแล้วมึงอุ้มด้วยดิ
เอาศพไปหน้าโรงพยาบาลนะ
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงฟังเสียงกูเอาศพมาทางออกเมืองหน้าโรงพยาบาลมึงฟังเสียงกู
ไอ้เหี้ยมึงเกินไปแล้วน้อง
บ้านดีกลับบ้านกลับบ้านหน่อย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 
ตบปิ่นปืนหน่อยค่ะ เอ้ยถือศพถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
กลับบ้านมาถือศพนี้กลับบ้านมาถือศพ
หมดเลยถือศพหมดเลย
ซ้ำซ้ำซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยมาซ้ำซ้ำหน่อย
หมดเลย
กลับบ้านมาถือศพเปลี่ยนปืน
เฮ้ยหูยาดับหูยาดับหูยาดับ ถือปืนถือปืนให้หมดถือปืนให้หมด
มึงกลับบ้านมามาข้างหลังกูวาง อี เอ็ม พี เพิ่มมาข้างหลังกูวาง อี เอ็ม พี เพิ่มมาข้างหลังยืนกระจายกระจายมาข้างหลัง
มึงฟัง
ลงพี่บังซ้ำพี่บังซ้ำ
นะมึงเอาปืนจับปืนมาเลยมึงเอาปืนจับปืนมาเลยจับปืนมา
ใจเย็นใจเย็น
กดหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดไว้นะกดไว้นะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวหน่อยเอาหน่อยปืนปืนปืน
ใจเย็น
ปืนนี้
เล่นตรงกลางได้ปะเล่นตรงกลาง
จับปืนมาหน่อยปืนจับ
เขาตกรถแล้วนะเอาหน่อยดิในไฟอ่ะ
กันกันหน่อยกันหน่อยกันศพไปด้วยศพไปด้วย
รถจับปืนมันปืนบนรถจับปืนมัน
เฮ้ยมันมาซ้ายมือเห็นไหมมันมาซ้ายมือเห็นไหมระวังด้วยระวัง
นี่นาโนนาโนนะนาโนนะเฮ้ย
มีดมีด
ยืนให้บูทหน่อยยืนให้บูทยืนให้บูท
เปลี่ยน ปืนถอยมาถอยมาไอ้พวกถือศพเปลี่ยนปืนถอยมาหน่อย
อีกลูกนึงเนี่ย
ถอยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยเดี๋ยวกูวางให้
เฮ้ยโหลยืนให้บูทเลยดิ
ปั๊มมายิงมาที่หน้าปั๊มอ่ะ
เดี๋ยวกูวางให้เดี๋ยวกูวาง
ไอ้โง่
ถือศพเยอะๆถือศพเยอะ
เยอะเพื่อนถือศพเยอะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กลับมาถือศพเปลี่ยนปืน
วาย
กลับมาถือศพเปลี่ยนปืน
ทำคุยเลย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 ไอ้เหี้ยทำคุยเลยไอ้สัตว์ มั่นใจพี่เดียวได้ยินไหม
มาถือศพเปลี่ยนปืนมาถือศพเปลี่ยนปืนมาถือศพเปลี่ยนปืนปืนจับปืนบนรถปืนจับปืนบนรถ
ปืนเปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีด
ปืนจับปืนบนรถปืนจับปืนบนรถปืนจับปืนบนรถ
กลับกลับ
มาหลังบ้านนี่มึงถือศพถือศพวิ่งมาตอนละสอง
สวยมากสวยสวย
สวยคุยอะไรมึง
ศพมันอยู่ในโรงพยาบาลสองคน
มึงอะคุยอะไรไอ้สัตว์มึงอะคุยอะไร
หน่อยมาเอาศพหน่อยในโรงพยาบาล
บ้าเหรอมึงอีสัตว์เป็นบ้าเหรอมึงอีควายแพ้มคุยแรงหนาวะอีสัตว์ไงยูอีเหี้ยอีเด็กเหี้ยอีสัตว์
กูได้เหรอไอ้สัตว์
อ่ะเอามากับกูเลยมึงอีซีรีส์ค่ะ
มึงรู้จักกูได้เหรอ วายมึงรู้กูได้เหรอมึงรู้จักกูได้เหรอมึงกับกูตายเหี้ยกูดังจัดเลย
กลับมาถือศพเปลี่ยนปืน แล้ววิ่งออกมาจากหน้าโรงพยาบาลไอ้ตัวถือศพไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเดินออกมาวิ่งออกมาไอ้คนถือศพไม่ต้องเล่นไว้ใจเพื่อนมึง
ในเขานะในเขาสองคน
อีกับตันปากดีใช่ไหมเลย
ในเขาสองคนนะบนเขาสองคนขวามือ
โอ้หนูมันมาตัวนึงเนี่ยหนู
เก็บให้นะตัวนึงมีตาหาแล้ว
ถือศพถือศพไปนะถือศพไปนะ
เทสเทสเชมาเอาศพหน่อยมาเอาศพมันสองศพเนี่ยมึงฟังกูดิตรงเก็บรถโรงพยาบาลน่ะมึงมาหากูหน่อยสองคนมาเอาศพมันดิ
ใครที่ไม่ได้ถือศพอะไปเอาดิ
ทำหน่อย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 ตรงหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไอ้ ตรงเรียก
น้องได้ยินพี่ไหมพี่พูดจนหูจะฉีกแล้วเนี่ย
กูไม่รู้จักพวกมึงไอ้ควาย
สัตว์
มึงดูมึงดูพี่เบิร์ด
ไอ้เหี้ย
ไอ้กระน้องไอ้กระ
แด่อีเหี้ยกระแด่อีเหี้ยกระแด่อีสัตว์
ควายที่ใจอีแซอีแจอีควายเหมือนมีตัวกระจอกอีควายแก๊งเหมือนคนอยู่ปีเชี่ยโง่อีสัตว์มึงรู้ตัว
เล่น
แก๊งเหมือนกระจอก
ถือศพออกมา
อีควายมึงจะตั้งใจเชี่ยมึงพูดอะไรมึงเชี่ยอะไรอีควายอีทั่วตายห่าแหลมใช้อีควายอีเหี้ยเจ๊อีสัตว์อีเชี่ยแก๊งเหมือนได้แค่นี้เลยควายต่ำตรงไปเป็นวันอีควายกระจอกชาติชั่วชาติหมาอีเหี้ยเหี้ยหมา
เหี้ยชาติชั่วอีสัตว์เหี้ยกากอีทุเรศ
บนเขามีศพไปสามหกบนเขา
ฟังนะ
มาดิไล่มาดิมาทางบ้านไล่เราดิ
มั่นใจคุยอะไรสัตว์มั่นใจคุยอะไรมั่นใจคุยอะไร
มึงเข้าใจมึงทักกูได้กูกูเบสอีสัตว์อีกระจอกอีเหี้ยโง่ควายโดนกูตีเหมือนไก่เหี้ยมีตัวเป็นไปสัตว์ขยะ
อะไรอย่าตะวันเหี้ยอะไรมึงจะวัดเหี้ยอะไรอีสัตว์จะวัดเหี้ยอะไรมึงอยากวัดเหี้ยอะไรวะไอ้ควาย
เนี่ยตู้เสี่ยวอีเหี้ยกูตีเหมือนไก่เลยกูเล่นกับพวกมึงกูเหมือนเล่นเล่น
มึงถือศพแล้วมึงอย่าอยู่รวมกันมึงอย่าอยู่รวมกัน
อย่าอยู่รวมกันนะวิ่ง
อย่าไล่ชุบอมึงอย่าอยู่รวมกันมึงอย่าอยู่รวมกันมึงวิ่งกระจายวิ่งกระจาย
พอหรือยัง
ไอ้เหี้ยอีตัวไหนอีตัวไหนรู้จักกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูมีเนียนจัดเลยเหี้ย
บนบนบนแม่ใครมาได้บ้างใครมาได้บ้าง
เหินลงไป
เหินลงไปตรงปั๊มมาเหินลงไปตรงปั๊มมาเหินลงไปตรงปั๊ม
ฟังฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนศพศพตรง
ในพุ่มศพในพุ่ม
คนในแก๊ง
ศพสองคนแล้วศพเดียวมาตรงนี้หน่อย
เฮ้ยอย่าวางศพอย่างนั้นดิ
เฮ้ยเอาศพมากูบอกว่าห้ามทิ้งศพห้ามทิ้งศพห้ามทิ้งศพ
อุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพดิอุ้มศพ
จากทางไปออก
อะไรไอ้คิดไอ้คิด
มาดิอุ้มมา
ยืนกระจายกันไว้
ให้ฟังพี่หน่อยใครที่ไม่ใช่เซ็ต
จะวัดที่อะไรก็วัดได้อย่ามาวัดอาวุธไอ้คุยไอ้เหี้ยอีพวก เอฟ ซี สัตว์
อย่าปล้นนะอย่าปล้นนะ
ไม่ไหนไม่รถหนูอยู่ไหน
มึงกลับรถน้องมึงกลับไปที่รถตัวเองฟังมีสติกลับไปที่รถตัวเอง
สกายเลสกายเลส
เอาอีสกายเลส
เห็นรถไหมเห็นรถไหมหน้าปั๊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 มมีคันนึงเห็นป้าเห็นมันป้าไหนหรือล้อแตกอยู่
โอ้ฮะ
มันเหลือมาคนเดียวเหลือมาคนเดียวเหลือมาคนเดียวเหลือสกายเลสคนเดียว
เยี่ยมมันเยี่ยมมันนี่โชว์จัดเลยค่ะ
ฮัลโหลเอาบัตรต่อยมัน
โรงพยาบาลนะพี่
ปั๊มมันดิปั๊มมันดิ
โรงพยาบาลรีบบอกรีบบอก
เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมัน
ไม่
ศพข้างหลัง
เห็นไหมน่ะทางทางออกมาได้อีดอกอาวุธ
มันวิ่งถือศพเพื่อนเราอยู่
ถือศพเพื่อนเราคนนึงเนี่ย
ใครมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
เอาดิมันน้อยมันน้อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมัน
เอามึงนะมัน
เอา
มันหลุดมาหลุดมานะปืนมา
น่าจะใช่น่าจะอีนั่นแหละ
ฟังฟังฟังอย่าห่วง
เอาศพมาดิเอาศพมา
ออกมาออกมาออกมา
กระจุกดิมึงกระจุกทำไมรถมึงอยู่ไหนกันมึงกระจุกทำไม
กลับมาที่รถดิรถตัวเองน่ะ
มึงอย่าเอาศพรวมกัน
มันอยู่กลางไฟทำไมไม่ฆ่ามันอ่ะ
วันนี้มึงไปเอามันนี่ตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยทำไมทำอะไรกันอยู่
ไปแล้วหนูยิงหัวนาโนมันไปแล้วมาช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ
ใจเย็นๆดิอย่าใส่อารมณ์ใส่กันเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเราคือทีมเดียวกันเนาะเราทีมเดียวกัน
มีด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 
ทำคุยอะไรมึงอีควาย
ไม่มีอะไรเลยพวกมึงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไม่มีปัญญาไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่
คุยอะไรสัตว์มั่นใจคุยเลยแก๊งมึงอะมั่นใจคุยอะไรเหี้ย
เล่นคนนึงหยิบศพคนนึงเล่นคนนึงพี่เจก็ได้ใครก็ได้หยิบศพออกเออไม่ต้องห่วงเล่น
กูไอสัตว์แต่พวกมึงอะโนเนียนจัดไอ้เหี้ยไม่รู้จักสักตัว เอามีอะไรมึงอีจ้าอีจ้าอีจ้าอีโง่
ไปได้อีหูคิตตี้เอามาให้กูหน่อยดิเอาอีหูคิตตี้มาให้กูดิเอาอีหูคิตตี้มาให้กูสิเฮียนั่นแหละอีแบลมาฟาร์มคิตตี้เฮียอะไรได้อย่างดีควาย
ควายควายเหี้ย
ของคิตตี้
ควายเอ้ย
เอ้ยใครวาง อี เอ็ม พี อ่ะ
เล่นอย่างโง่ไอสัตว์แต่มั่นใจชิบหายเลย
ฟัง
อีหูคิตตี้ไหน
ไม่เอ้ยหยุดหยุดอย่าบัฟ
หารถหา
เตรียมหารถหารถเตรียมออกได้แล้วไม่บัฟแล้วไม่บัฟแล้วหมดเวลาแล้วมามารถอยู่ไหนกัน
ซีลีนครับ มีน้องไม่มีถุงห่อเยอะเลยครับ
พูดแล้วเมื่อกี้เขาถามตั้งแต่ค่ายทหารแล้วว่าใครไม่มีถุงห่ออ่ะ
มันอยู่ในรถอะพี่เมื่อกี้มันแคสรถ
ตรงนี้มันมีพาวปะตรงนี้มันมีพาวปะ
เอาเราส่งไปลงกันดิ
อย่าวางตรงนั้นดิเผื่อมีคนมาชู
ไม่ไม่ขอทำไมขอมาขอเอาศพอ่ะ
แต่เพิ่งให้ฟัง
เขาขอก็ไม่ต้องให้ฟังดิ
อันนี้อยู่ไหนกันอ่ะอันนี้อยู่ไหนกัน
ฟังหนูนะอยู่หน้าโรงพยาบาลครับฟังหนูนะ
ได้ไปไหม
ว่าจะใครใคร
ใครไม่มีรถใครไม่มีรถใครไม่มีรถไม่มีถุงห่อพูดชื่อหน่อยดิ
บับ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 
ไม่มีรถ
บับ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 
โอ้ย
บับไม่มีถุงห่อ
มีรถไหม
ไม่ไม่ใครไปกับเพื่อนแล้วค่อยไปพาวได้ไหมอ่ะ
มีรถหรือเปล่า
พี่นาหนูอยู่ไหนหนูขึ้นรถด้วย
ใครว่างป้ามีใครว่างไหม
บ้างนะ
ทำอะไรก็รีบทำได้ป่ะหมอหมอจะ
ใครส่งพาวมีห่อไหมใครห่อแล้วออกไปเลยใครห่อแล้วไปนับห่อหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลได้ยินไหม
ใครมันห่อในวง อี เอ็ม พี อ่ะกูจะบ้า
ห่อห่อแล้วห่อ
ห่อนะห่อเหลือไหมใครจะ
หนูหนูห่อแป๊บนึงนะเหลือหนึ่งนะ
มันไม่มีห่อเหรอ
ไหนไหนศพอยู่ไหน
ที่ห่อกันเนี่ย
ในโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาล
โหลรถใครว่างว่างตอนนี้ห่อแล้วนะ
ห่อไหมไม่ห่อไหม
หรอ
มายังถ้าตำรวจมาต้องเปิดเบรกเอานั่นนี่
เอาเลยพี่จัดการ
ใครมารับได้ป่ะ
ใครห่อแล้วไปนี่ใครห่อแล้วไปนี่
เฮ้ยใครมีรถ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 
รถว่างอ่ะ
ชี้เอาห่อมาให้แพนหน่อยอะชี้
รถว่างใคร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 รถว่าง
ไม่ห่อห่อหนูมันมีแค่อันเดียวพี่ตอนเนี้ย
พี่เสียศพไปไหนแล้วพี่เสียศพเมื่อกี้
กลางกูกลางกูกลางกูกลางฮาคีมึงมึงเข้าฮาคีมามึงกลางหามึงเข้าฮาคีมาใครโดนตำรวจเข้าฮาคีมาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
มีรถ
เฮ้ยแล้วใครมาจอดรถอะไรตรงนี้วะเนี่ยเมื่อกี้ศพไปไหนแล้วศพหนึ่งพี่เสีย พี่เสียเหรอโอเคโอเคโอเค
เข้าขี่เข้ามาในเบรกเอาอะขี่เข้ามาในเบรกเอานะพี่ขี่เข้ามานะ
โดนตามนะ
อยู่ไหนเบลเบลอยู่ไหนเบล
เสียจะกรี๊ดบ้าบอคอแตก
ห่อเหลือบ้างตอนนี้มันเหลือเหลืออยู่ที่
มามามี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 ห่อมีห่อมีห่อแต่ห่อเลยนะไม่ห่อนะเดี๋ยวพี่จะไล่เอา
อยู่อยู่
นะพี่พูดไปแล้วนะ
พาพี่พา
ตอนที่เรากูกันนะกูถามว่าใครไม่มีถุงห่อกูพูดไปแล้ว
ไม่เอาถุงห่อไหมถุงห่อไหมเอามานี่มานี่เดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้
ตั้งสติดิตั้งสติ
อยู่เพื่อนเพื่อน
อยู่ไหนพี่
ตรงไหนพี่ซี
ปั๊มหลัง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 ปั๊ม
ไม่มีห่อแล้วนะไม่มีห่อแล้ว
กูโดนทั้งตลอด
อยู่ไหนไอยู
อยู่นี่พี่ปั๊มแป๊บนึงแป๊บนึงหนูห่อศพอยู่
หนูอยู่ในวงฮาคี
เอาไปเลยเอาไปเลย
นี่นี่นี่พี่
สุสานมาไล่มาจับมาได้หน่อยดิมาจับมาได้หน่อยสุสาน
ได้อยู่
เอามันดิ
อยู่ในวงอยู่ในวงฮาคิได้ห้านาทีนะ
คือใครยังไม่มีถุงห่อถ้ามีถุงห่อต้องปล่อยแล้วนะ
กันไปเลยไหมล่ะ
พี่ปั๊บไปพาวหรืออะไร
ระเบิดกันเลยไหมล่ะ
บอกช่วยพี่หน่อยขึ้นไปทางร้านเหลืองใครบ้างมาจับปืนบ้างบ้างร้านเหลือง
รถใคร
ฮัลโหลไปทำไมอ่ะคนที่กดเงินอ่ะไอ้นี่
ไม่ไปกับพี่เหรอ
พี่ขับได้ไหมล่ะ
นี่เขาตกรถ
ได้
ขับได้ปะหรือว่าจะขับไปแบบ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันไอยูมีปืนมาขับมาขับ
พี่ขับดิ
พี่หน่วงน้องเฟรมพี่เหลือสี่สิบเนี่ย
โอ้ยหนูไม่รอดนะหนูขับหนูมั่นใจเลย
พร้อมกันดิมึงรอออกพร้อมกัน
หนูยิงไม่ได้แต่หนูไม่มั่นใจในการขับ
ไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยแก๊งกาอีสานแก๊งกาอีดอก
ด่าไปพี่
ไอ้สิบนาทีแรกช่วยเหลือตัวเองไปด้วยสิบนาทีแรกต้องช่วยเหลือตัวเองนะ
สติกันนะทุกคนมึงฟังกูนะตอนนี้ถ้าใครโดนตอรอไล่อะมึงอย่านัววอถ้าใครโดนตอรอไล่มึงอย่านัววอ
ไม่ถ้าโดนก็ปล่อยโดนไปเลยนะ
สิบนาทีแรกคือต้องช่วยตัวเอง
สตินะลูกทุกคนเก่งแล้วพวกมันอ่ะไม่มี
ไอยูรถมันแตกยางหนึ่งน้อง
โอ้ยไหนอะ
บอกด้วยนะ
ยูรถเราแตกยางหนึ่ง
กระจอกจับอะ
ซ่อมไหม
เสียเกาะไปสองตัว
ซ่อมหน่อยพี่ไม่มีกล่องซ่อม
กล่องซ่อมหนูยีคันพี่พี่บับไป
มันง่ายกูก็บอกแล้ว
ไปได้
ปืนปืนมันยิงไว้กับกูคือมันแบบยิงไม่โดนกูสักเม็ดอ่ะแต่แต่หัวแต่มันลงอ่ะแต่มันตกอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย